เอาละฮะคุณผู้ชมสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับแมปเอ่อซอมบี้นะครับซอมบี้อะไรเอ่ย รู้ไหม
บี้นะครับผมเอือเอา
โอ้แม่ง ตกน้ำตาย ไอ้
Orlando Jordan. Colts collection plate is never empty.
อย่า
อ่า
อย่าสนนะอย่าสนอย่าสนอย่าสน
โอเคครับโอเคครับในส่วนนั้น
โอ้สนเกินมือสนเลยเมื่อกี้
ไป
ไป
นี่ ท่าน
โอ้ปืนสองกระบอกอันนี้มึงหน้า หน้าจริงไว้เฮีย
โดนมากเลยใช่ไหม
งั้นเอาเป็นลูกซองดีกว่าตานี้
บอกเลย มีมีไฟสายด้วยนะ
ไม่ใช่
เจ็ดอย่างตึงมา
ไปตอนนี้เอาลูกซองเอาเบกจมน้ำ
ลองกันดูดิ อ่า
ไปพร้อมแล้วอ่าน้ำ
ปืนกัน
ไปตบน้ำแล้วนะ เยอะ ตกน้ำก็ตายว่ะแปลกว่ะ
กล่องยาทำไมไป let's go หัวแตกหัวแตก
สวย มาเด้มาเด้เก๋าเหรอ
ผับจีเก่ามาดิมาดิเซียนผับจีเก่ากาดเลยเนี่ยเนี่ยเอาดิ
อุ้ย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 
เอาดิ ว่ามีป่ะมีตัวไหนป่ะมีตัวไหนป่ะ
โอ้
เออมันเอ้ยมันทุ่มมันทุ่มช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยมันทุ่มมันทุ่มตัวใหญ่ด้วย
โห แป๊บนึงแป๊บ
ไอ้
เออแม่งแขนใหญ่ชอบจับทุ่ม
สามศพ สามศพ
เชี่ยวโคตรแรงเลือดเหลือ เป็นตัวเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้มองไม่เห็นเลยว่ะ ไม่มองไม่เห็นเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
รอดใช่ไหม
รอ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 
โอเคโอเคเฮ้ยฝนตก
ระวังนะ ระวังไอตัวแขนใหญ่ๆนะ
ไหนวะ อ่ะมาเลย
โอ้นั่นไง
แน่
มันจะคว้างก้อนมันจะคว้างก้อนหินวะเดี๋ยวมันโง่วะ โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โห
อุ้ยปิวเลย
ไอ้ยี่กูแรง
เออยิงก่อนมัน มันยิงมัน นั่นแหละ
อีเข้ามาไม่ได้กูเอ
ตาตายเหี้ยเรียบร้อย
อ ใช้บั๊ก <laughs> ใช้บั๊ก เอ้
ยี่สิบ
ยกลับไหม กลับไปเอายาไหม นี่พันยาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงกลับไปเอายาก่อน
ได้เลย ไปไป
มันเอายาได้แค่กล่องเดียวอ่ะโอ้
มันมีกระเป๋านะมันจะเป็นอะไรที่ดีมาก
ใช่ เกมแม่งจะดีอยู่แล้วแต่ว่าคนทำแบบแม่งขี้เกียจ
อืม อืม เออไม่เพิ่มกระโปรงกระเป๋ามาเลยโอ้เก็บของได้เยอะๆอะไรเงี้ย ยินเสียงฝนไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ เลือดแม่งไม่เพิ่มเลยเพิ่มแค่
โอเค
นิดเดียว
เอาเอาเลยใช่ไหมยา
ใช่เอาแล้ว หมดแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย กระสุนมาเติมกระสุนด้วย ไป
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแม่งโอ้โห วิ่งมาหน้าด้านเลย
วิ่งมาแล้วโอ้ยังไม่ได้ทันตั้งตัวเลย
ไปไปแบบนี้มันต้องโอ้โหล้างล้างแค้นละไม่ได้ละ
ไหนมันทำ
มามา โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไร เฮ้ย
จูมาเลยจู
ห้าวเหรอห้าวเหรอฮะห้าวเหรอ เฮ้ย
อ๋อ มานี่ดิมานี่ดิ มานี่ดิมานี่ดิทั้งหมดเลยมึงอะพวกมึงหมดเลยมามามากับกูหน่อยมากับกูหน่อยดิ
โอ้ เฮ้ยใจ
มากับกูหน่อย มากับ
<laughs>
กูหน่อย
บ้าคลั่งแล้วครับผมจังหวะนี้บ้าคลั่ง
อ่ะ
เออ
หัวเน้นๆหัวเน้นๆอันนี้
เฮ้ยไอลิ้นยาว
นี่ไง
เกือบ เฮ้ยระวัง โอ้โห
มันเร็วจังอะตัวเนี้ย
โอ้
นี่ไง สวัสดีจ้า ดูได้ไปเลยกล้ามโตไอ้ดุ่มกล้ามโต
เก่าเหรอเก่าเหรอ เราก็ถึงด้วยนะดู
หน้า ตบอุ้ย
โห เชี่ย
อุ้ยอุ้ย เห็นนี่ไหมมึงเห็นนี่ไหม
เฮ้ย
ตายไหม อ้าวเอ้า
เฮ้ยระวังระวัง มันมีตัวมาตาย โหดูโคตรเยอะ
นี่ตัวระเบิดเลย ก่อนนี่ก่อน หัวยิงหัว นัดเดียวตาย
ตายตายตาย
สวัสดีจ้าสุดสวย จะวิ่งมาใส่อันนี้ไม่ได้หรอกน้องมีกรงโทษที
โอ้ยโอ้ยข้างหลังข้างหลัง
อุ้ย มาจากไหน อาจยิงอ่ะ
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย แม่งเหลือแขนข้างเดียวแล้วห้าวจัดเลย โอ้กระสุนลูกซองต้องประหยัดไว้แล้วแม่งจะหมด
เรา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 ต้องรีบไปนะเนี่ย
ใช่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 อะไรล่ะ
ระวังระวังระวังเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วย
เฮ้ยเฮ้ย
ช่วยสวย
ตัวเฮี้ยนี่เหรอ
โอ้ยมันมันจะเซ็ตหย่อว่ะ ได้ไม่ได้มันจะเซ็ตหย่ออืมมันเซ็ตหย่อกูเหรออืม ไอหมดไปเชี่ยมันจะเซ็ตหย่อกูเหรอ
เฮ้ย
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ตกอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
หย่อกูอีกแล้ว
เฮ้ย
มาดิมาดิ
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยจะตายแล้ว
ไอ้ไหนกำลังไปกำลังไป
ช่วยหน่อย
เอ้ยมึงทำอะไรเพื่อนกู
มีปัญญาก่อนแป๊บนึง เบ้งยาเบ้งเลือดไม่เพิ่มเลยอ๋อเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
เพิ่มแล้วเพิ่มแล้วครับ
เพิ่ม
เยอะเลย ไอ้นี่มองหน้าว่ะ
ใช่
สักเม็ดไหมล่ะอือหือ
ไม่อยากไปทางนี้แบบมันซอมบี้โอ้
มาดิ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 ตามขึ้นมาเพื่อน ยิงแม่งหมดเลยเนี่ยอือคนอะไรอุ๊ยเหลือสิบสี่นัดว่ะ
โห
อะไร
ประหยัดเข้าไว้ โอ้โห
โอ้ สี่นัดเลยนะ
ไม่อยากมานี่เลยว่ะ โอ้โหโอ้โหแม่งปีน
มันปีนได้มันปีนได้
โอ้ โอ้ ปีนไปไหนวะ
โง่อ่ะยิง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 
ไม่มาว่ะโง่จัดเลย ไปยิงฟรีอะดิ
ยาวยิงฟรีครับคิวฟรีครับหัวครับหัวครับเน้นๆครับตั้งไอวอลลากตั้งปุ๊บปุ๊บนั่งนี่เย็ด
อ่ายิงฟรี
นั่งตั้งไอวอลนี่ นี่
<laughs>
นี่เป็นไงล่ะเป็นไง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยระวังระวังระวังโอ้ไม่กระโดดอย่างไกล
มันจะเซ็ตย่อ ตัวเซ็ตย่อตัวเนี้ย
เออตาย เฮ้ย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 
เออมันวิ่งมาแบบโคตรน่ากลัวดูดิ
โอ้ ไอ้เหี้ย
ตายเพื่อน ขึ้นมานี่เพื่อน ภัยเพื่อน ภัยก็เฮียแล้วเพื่อน หน่อยยื้อหน่อย หมดตายหมดตายหมด หมดก็หมด
โอ้โหเหี้ยเยอะเกินโคตรแม่
มา มามึงมาดิมึงก็มาดิ มึงก็มาดิมึงก็มาดิมึงก็มา มา
โอ้
โคตรเจ็บ อืมอืม
ไม่หมดสักทีวะ
เออ ร้อย จะเซ็ตหยอกกูหรอนี่ไงเป็นไงล่ะโคตรตึมอืมอืมอืม
เออตาย
หัวเหลืองนี่มันซ่าจังวะ
หมดยังเนี่ย น่าจะหมดแล้วมั้งไป
มี สี่ Let's go let's go man let's go
เอ้ยเตรียมตัวเตรียมตัว reload รี reload กระสุนให้พร้อมเดี๋ยวถ้าเปิดประตูนี้ไอ้พวกซอมบี้โง่มันจะมาขึ้นรถเลยขึ้นขึ้นบนรถก่อนเลย
ซิ่งละมา
ขึ้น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 แม่งพวกโง่นี่แม่งจะมา นี่มันมาแล้ว
โอ้ดูเสียงดิ
เหี้ย มาแล้วมาแล้วเตรียมตัวยิง กาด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 
กาดอยู่กาดอยู่เพื่อนกัน
<laughs> โอ้ย
ตกรถ
ไป โอ้ยเหี้ย
โอ้เยอะจัด
ไอ้เหี้ย
เยอะจัดเยอะจัด
เมื่อไหร่ประตูมันจะเปิดวะ
กูกูยิงได้แต่ปืนพก อยู่ครับจุกอยู่ เย็น
เออตายตาย
ตีกู
เออตายหมด
ตรงนี้เพื่อน หมดตายหมด
ผ่านแล้ว
คุกโอ้ไม่มีไม่มียาด้วย ยาเห็นละขอแล้วกัน ไงวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวัง แม่งกระสุนหมด โอ้ย
โอ้ควันอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย <laughs> เอ้า
นี่ผ่านแล้ว
ยา เอส ร้อยครับ เป็นไงล่ะบอกละตัวตึง ตัวตึงพับจีเป็นไงเออ